สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราคุยกันถึงในเรื่องของข้อมูลสุขภาพนะคะ เพื่อดูแลสุขภาพร่างกายของเราและคนในครอบครัวของเรากันนะจ๊ะ วันนี้หมอศรินเอาเรื่องของ Magnesium มาฝากนะคะ ก็แร่ธาตุตัวนี้เป็นอีกหนึ่งแร่ธาตุสำคัญนะ นอกจากซิงค์เนาะที่เราพูดถึงกันบ่อยๆนะคะ นอกจากสังกะสีแล้ววันนี้จะมาพูดถึง Magnesium กันบ้างนะจ๊ะ อ่ามา เดี๋ยววันนี้ Magnesium สำคัญยังไงนะคะ ทำไมวันนี้เราถึงจะต้องรู้จักเนาะ เออ ไหนใครเข้ามาแล้วบ้างคะ สวัสดีทุกคนนะคะ ทั้งสองช่องทางนะ อ่ะใครที่เพิ่งเข้ามาฟังไลฟ์หมอศรินนะคะ เรามีไลฟ์ทุกวันจันทร์อังคารพฤหัสนะคะ เวลาประมาณสองทุ่มกว่าๆแบบนี้นะจ๊ะ ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ทาง Doctor Sarin Health Channel ทาง YouTube นะ แล้วก็ Doctor Sarin Fanpage นะ ก็ทางหน้าเพจนี่แหละนะจ๊ะ อ่ะมาค่ะ เอ่อ วันนี้เราคุยถึงในเรื่องของ Magnesium Magnesium หรือเกลือ Magnesium อ่ะพวกเรานะ เกลือ Magnesium เนี่ยแหละ อ่า เล่าให้ฟังแบบนี้ก่อนนะ อ่ะ เพื่อนๆทยอยกันเข้ามานะ สวัสดีจ้า มิตรวันลงทะเบียนแล้วนะจ๊ะ อ้าวทุกคนลงทะเบียนนะคะ ตามรุ่นพี่นะคะ โดยการกดไลค์กดแชร์ไปจ้ะ ถูกต้องค่ะ <laughs> กดกระดิ่งให้หนึ่งทีนะคะ สวัสดีเพนสีนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ อ่ะ เราพูดถึงเรื่องของ Magnesium มาจ้ะ เอาไป Magnesium ก่อนนะ อ่ะ แบบนี้ มันเป็นแร่ธาตุที่สำคัญที่ร่างกายต้องการนะ ในปริมาณ เอ่อ ต้องบอกว่าในปริมาณมาก คือในการแบ่งเกลือแร่ว่าอันไหนเป็นแร่ธาตุที่สำคัญหรือไมโคร เอ่อ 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 ตัว ตัวแร่ธาตุที่แบบร่างกายต้องการเยอะอะนะ อ่า มันจะมี macro micro อะไรอย่างเงี้ยเนาะ เอ่อ ก็เขาก็จะแบ่งกันที่ตัดอยู่ที่หนึ่งร้อยมิลลิกรัม ถ้าเกิดว่าเกลือแร่นะ หรือ mineral ตัวไหนเนี่ย มันเป็นที่ต้องการของร่างกายมากเกินวันละหนึ่งร้อยมิลลิกรัม เราก็จะเรียกว่า เอ่อ เป็น macro อ่า macro mineral อย่างเงี้ยนะคะ ก็คือเป็นแร่ธาตุที่ร่างกายต้องการเยอะ อย่าง Magnesium อย่างเงี้ย ร่างกายต้องการวันละหลายร้อยนะ เพราะฉะนั้นมันก็ถือว่าเป็นแร่ธาตุที่สำคัญมากนะคะ เอ่อ ตัว Magnesium เนี่ย มันมีบทบาท เขาเรียกว่ามีบทบาทกับปฏิกิริยาเคมีในร่างกายเนี่ยมากกว่า แปดร้อย ปฏิกิริยาเคมีนะพวกเรา เพราะฉะนั้นถ้าขาด Magnesium เนี่ยร่างกายนี่คือ โอ้เดี้ยงเลยนะ เออนะ เพราะฉะนั้น เอ่อ ความสำคัญของ Magnesium นะ โดยเฉพาะใครที่มีปัญหาในเรื่องของระบบประสาท เรื่องของกล้ามเนื้อ อ่ะ สำคัญนะ ประสาทกับกล้ามเนื้อเนี่ยต้องฟังให้ดีนะ เพราะว่าตัว Magnesium เนี่ยมันจะเป็นหนึ่งในเกลือแร่นะสำคัญอันดับต้นๆของการทำงานของระบบประสาทและกล้ามเนื้อนะคะ โดยที่ในร่างกายของเรานะถ้าเทียบแล้วนะ Magnesium จะเอ่อ ในร่างกายของเราจะมี Magnesium อยู่ประมาณ ห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Magnesium จะอยู่ที่กระดูกอะไรเงี้ยที่เหลือมันก็จะกระจายไปอยู่ในกล้ามเนื้อมั่งอยู่ในเนื้อเยื่ออ่อนมั่งอยู่ในของเหลวในร่างกายบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าส่วนใหญ่จะอยู่ในกระดูกแล้วแล้วมันก็เลยมีบทบาทสำคัญต่อในเรื่องของการสร้างกระดูกไงพวกเรา คือถ้าเกิดว่าเราไม่มี Magnesium หรือร่างกายขาด Magnesium ซึ่งขาดง่ายมากจะบอกว่าขาดง่ายกว่าแคลเซียมด้วยนะคะแล้วหลายๆคนเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเออทำไมฉันกระดูกบางอะไรอย่างเงี้ยนะก็มัวแต่ไปกินแคลเซียมซึ่ง เอ่อก็อย่างที่เราคุยกันในหลายๆไลฟ์ที่ผ่านมาใช่ป่ะหมอศรินก็เอ่อพูดถึงองค์ประกอบของกระดูกที่แข็งแรงมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับแคลเซียมอย่างเดียวเอาจริงแคลเซียมไม่ค่อยขาดด้วยซ้ำแต่ตัวที่จะนำแคลเซียมไปสร้างกระดูกเนี่ยแหละเป็นตัวที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นวิตามิน ดี สาม วิตามิน เค สอง ใช่ไหมตัว เค ทู เอ็ม เค เซเว่น ของพวกเราอะเนาะเอ่อแล้วก็ Magnesium นะจ๊ะซึ่งเอ่ออีกอันก็วิตามินซีนะอย่างน้อยๆสี่ตัวแล้ววันนี้ที่เราพูดที่ไม่ใช่แคลเซียมอะแต่ว่าขาดไม่ได้ถ้าขาดปุ๊บก็กระดูกไม่แข็งแรง นะเพราะฉะนั้นก็คือตัว Magnesium เนี่ยมันจะเป็นตัวที่ มีบทบาทในกระบวนการต่างๆในร่างกายนะมากกว่าแปดร้อยปฏิกิริยาเคมีเลยนะจ๊ะ อ่ะอันแรกอ่ะอันแรกนะ พวกเราฟังไปเพลินๆก่อนนะเออระหว่างรอเพื่อนๆนะจ๊ะ อ่ะอย่างแรกความสำคัญของ Magnesium นะอ่ะอย่างที่หนึ่งนะคะก็คือมันจะช่วยให้ กล้ามเนื้อนะอ่ากล้ามเนื้อ นะ กับเอ่อเรื่องของระบบประสาทนะกล้ามเนื้อกับระบบประสาท อ่านลายมือหมอออกไหมอะ <laughs> นับวันลายมือฉันก็จะยิ่งอ่านยากนะ เออตัวนี้จะช่วยทำให้ทำงานได้ดีนะ นี่คือความสำคัญอย่างแรกของเขานะคะ อาจจะช่วยในเรื่องของการควบคุมการหดคลายตัวของกล้ามเนื้อเพราะฉะนั้นใครที่แบบออกกำลังกายได้ดีนะก็ Magnesium ต้องถึงกันเนาะเออป้องกันในเรื่องของตะคริว นะป้องกันในเรื่องของตะคริวป้องกันกล้ามเนื้อกระตุกป้องกันเรื่องของอาการชักอย่างบางคนเนี่ย เออเราเคยสังเกตตัวเองไหมบางทีเราก็จะมีแบบกล้ามเนื้อกระตุกแล้วรำคาญรำคาญอะไรเงี้ยบางคนแบบตากระตุกใครนินทาฉันปะเนี่ยอะไรเงี้ยเปล่าเธอขาด Magnesium จ้ะนะ ไปกิน Magnesium จ้ะนะ เพราะฉะนั้นก็คืออันนี้เป็นอันนึงนะก็จะให้พวกเราต้องรู้ไว้นะในเรื่องของการหดคลายตัวของกล้ามเนื้อนะป้องกันตะคริวอ่าต้องบอกแบบนี้ ป้องกันตะคริว เอ่อครั้งก่อนนะเราพูดถึงในเรื่องของตะคริวขากลางคืนไปเนาะ อันนะอันเนี้ย Magnesium เนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งที่ช่วยได้นะแล้วก็ เรื่องของ ลดความเครียดแล้วก็อาการวิตกกังวล นะอ่า ลดความเครียด อ่ามันก็จะช่วยทำให้เราแบบผ่อนคลายได้มากขึ้นนะจ๊ะอันนี้คือข้อดีของ Magnesium นะอันที่สอง อันที่สองก็คือ เสริมสร้างเรื่องของกระดูกและฟันนะ เสริมสร้างเรื่องของกระดูก อ่า เมื่อกี้เล่าให้ฟังแล้วเนาะกระดูกและฟัน ก็คือตัวนี้มันจะทำงานร่วมกับนะทำงานร่วมกับแคลเซียมอ่า ทำงานร่วมกับแคลเซียมโอ้คุณหมอก็เขียนรัวๆเลยนะจ๊ะ แล้วก็วิตามิน ดีจ้ะโดยเฉพาะ ดี สาม นะเพราะฉะนั้น <coughs> กระดูกจะแข็งแรงได้ นอกจากแคลเซียม ต้องมีวิตามิน ดี สาม ต้องมี Magnesium นะแล้วก็มีวิตามิน เค ทู ด้วยนะคะนะ ป้องกันในเรื่องของโรคกระดูกพรุน ในวัย ห้าสิบ อัพ อืม ใน ต้นฉบับเขาบอกว่าในผู้สูงอายุนี่เราบอกว่าหยาบคายมากใครบอกห้าสิบเป็นผู้สูงอายุโนนะจ๊ะเออฉันขอ reject paper นี้นะ <laughs> กชพรสวัสดีค่ะคำฝันมาแล้วนะคะ หัวใจล้านดวงมากสวัสดีค่ะคุณหมอชันสิริ <laughs> มาตามงานถึงหน้าไลฟ์นะจ๊ะก็ยังพูดหัวข้อ Magnesium อยู่นะคะเออ กินแคลเซียมคู่กับวิตามิน ดี สอง หรือ สาม ต่างกันยังไงเออเราก็ต้องมารู้จักเรื่องของวิตามินดีมันมีสองแบบนะคะคือสองกับสามก่อนนะคะ ตัวที่เป็น active form ก็คือวิตามิน ดี สาม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราอยากรู้ว่าร่างกายเราเนี่ยวิตามิน ที่เอาไปใช้งานได้ มันพอไหมเราก็ต้องไปวัดวิตามิน ดี สาม ในเลือดซึ่งค่าวัดก็หลายพันอยู่เธอแพงอยู่นะแต่ถ้าวัดเป็น total วิตามินดีเนี่ยมันจะวัดไม่แพงค่าตรวจไม่แพงแต่ว่ามันจะแบบแยกไม่ได้ว่าอันไหนสองอันไหนสามมันวัดรวมๆมานะคะถ้าจะให้ดีนะก็คือวัดตรวจวิตามิน ดี สาม นะคะเอ่อเวลาที่เขาทำงานกับแคลเซียมนะคะเขาก็จะช่วยเอาแคลเซียมเนี่ยไปไป แปะอยู่ที่กระดูกนะทำให้กระดูกมีมวลความหนาแน่นของแคลเซียมที่สูงขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงเน้นยังไงวิตามิน ดี สาม นี่ไงนะคะว่ามันต้องเป็น ดี สาม นะไม่ใช่ ดี สอง เนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ดี สอง ดูดซึมน้อยแล้วร่างกายเอาไปใช้ได้น้อยกว่าวิตามิน ดี สาม เยอะมากนะคะ เพราะฉะนั้นการกินวิตามิน ดี สอง อ่ะถึงแม้ว่าจะกินสัปดาห์หนึ่งหลายๆคนกิน สองหมื่น ไอ ยู ต่อสัปดาห์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ในฟอร์มของวิตามิน ดี สอง เนี่ยค่าค่าระดับวิตามินดีในเลือดอาจจะขึ้นมาเดือนหนึ่งสักหนึ่งนาโนกรัม per เอ็ม แอล หรือสิบนาโนกรัม per เอ็ม แอล น่าจะไม่ถึงนะเอออาจจะหนึ่งนาโนกรัม per เอ็ม แอล ที่เจอนะอันนี้จากประสบการณ์ที่เจอหลายๆคนมาแชร์ให้ฟัง ซึ่งมันน้อยมากพวกเรานะมันแบบ เอ่อไม่ทันการนะจ๊ะไม่ทันการเพราะว่ากระดูกเรามันสลายทุกวันสร้างใหม่ทุกวันมันมีมันมีอัตราเร่งของการสลายและสร้าง นะที่แข่งกันอยู่ว่า เธอจะสลายมากกว่าหรือเธอจะสร้างมากกว่าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราช้า เอ่อวิตามินดีเสริมไม่ถึงอัตราเร่งของการสลายมันจะแซงหน้าแปลว่ากระดูกมันจะบางลงเรื่อยๆทุกวันยิ่งถ้าเกิดว่าใครที่ไปกิน น้ำ <laughs> น้ำอัดลมอะไรอย่างเงี้ยเนาะบ่อยนะมันก็จะยิ่งทำให้กระดูกยิ่งพรุนเร็วนะคะ เอานะต่อนะคะอ่ะทีนี้เราดูแล้วนะว่าข้อที่สองนะความสำคัญของ Magnesium ก็คือเสริมสร้างเรื่องของกระดูกและฟันให้แข็งแรงแต่ว่าจะต้องเสริมคู่ไปกันกับแคลเซียมวิตามิน ดี สาม แล้วก็ ตัววิตามิน เค ทู จะให้ดีก็คือ เอ็ม เค เซเว่น นะเออวิตามิน เค ทู นะจ๊ะ ด้วยนะคะ อันที่สี่ ถูกไหมสามแล้วนะเอ้ยสองสามโถ นับเลขผิดมึนนะคะวันนี้ คุณถ้าคุณครูฟังอยู่ก็เอ่อ เรียนแจ้งคุณครูว่าวันนี้ทำงานทั้งวันนะคะทำงานวิจัยทั้งวันนะจ๊ะก็เลยเบลอๆนะคะ <laughs> ข้อที่สามนะอันนี้สำคัญมากนะ Magnesium เนี่ยจะมีผลต่อในเรื่องของหัวใจหลอดเลือดจ้ะ อย่างไรอย่างไรมา เออ ใครที่มีปัญหาในเรื่องของหัวใจเต้นผิดจังหวะนะคะบางทีมันอาจจะเกิดจากภาวะ imbalance ของระดับ Magnesium ในร่างกายนะคะซึ่งคำว่า imbalance เนี่ยคนส่วนใหญ่คือขาดเออขาดกินไม่พอนะหรือใช้เยอะอย่างเงี้ยนะมันไม่สมดุลนะคะก็จะทำให้มีอาการภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะได้นะแล้วก็ตัว Magnesium เนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของควบคุมเรื่องของความดันอ่า นะควบคุมเรื่องของความดันสูงเนี่ยนะเพราะฉะนั้นก็คืออย่างภาวะความดันสูงเนี่ยเวลาใช้เกลือ Magnesium เนี่ยก็จะดีต่อร่างกายนะไม่ใช่ว่าเกลือจะไม่ดีทั้งหมดไม่ใช่ต้องดูเป็นตัวตัวถ้าเกลือโซเดียมคลอไรด์เนี่ยไม่ดีแน่เพราะมันทำให้แบบความดันชูดใช่ไหมแต่เกลือ Magnesium จะช่วยให้ muscle relax นะหลอดเลือดก็คลายนะมันจะทำให้ช่วยนะเป็นผลดีในคนที่มีภาวะความดันสูงอ่ะก็จะช่วยทำให้หัวใจไม่ต้องทำงานหนักนะก็จะช่วยลดความเสี่ยงต่อโรคหัวใจไปด้วยนะแล้วก็ เรื่องของเมื่อกี้เราพูดถึงป้องกัน หัวใจเต้นผิดจังหวะเนาะเออ เออ ก็ ช้าๆๆต่อไปนะจ๊ะ <laughs> หัวใจเต้นจังหวะช้าๆเออก็ให้มันเต้นจังหวะเดิมของมันไปนะคะไม่ไม่ไม่คล่อมจังหวะนะ แบบนั้นนะคะอันนี้ก็คือความสำคัญที่ ถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาแบบเรื่องพวกนี้นะจะลอง เอ่อก็แนะนำเลยแหละว่าให้เสริมในเรื่องของ Magnesium เข้าไปนะ ต่อมาข้อที่สามข้อที่สี่นะข้อที่สี่ก็คือช่วยในเรื่องของการรักษาสมดุลน้ำตาลในเลือดเธอ น้ำตาลในเลือด อันนี้ก็คือเขาจะช่วยรักษาสมดุลน้ำตาลในเลือดหมอเขียนสั้นๆแล้วกันเนาะก็คือช่วยทำให้การทำงานของอินซูลินดีขึ้นก็คือควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดไม่ให้แบบมันสวิงนะป้องกันภาวะดื้ออินซูลินเพราะฉะนั้น ถูกต้องจ้ะใครที่กำลังแบบเอ่อเอ่ออะไรอะกลัวเรื่องของอ้วนนะ ในเรื่องของน้ำหนักตัวการกิน Magnesium เนี่ยมันก็จะช่วย ในเรื่องของ insulin sensitivity ให้ดีขึ้นนะคะก็โดยรวมก็คือมันเป็นผลดีต่อคนที่กำลังลดน้ำหนักแต่ไม่ได้บอกไม่ได้ใช้คำพูดว่า Magnesium ช่วยลดน้ำหนักไม่ใช่แบบนั้นเลยนะคะโดยกลไกของมันมันไปช่วยในเรื่องของการป้องกันภาวะดื้ออินซูลินซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าภาวะดื้ออินซูลินเนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นของอ้วนถูกไหมนะคะ ลดความเสี่ยงต่อเรื่องของเบาหวานเออข้าม step อ้วนไปเบาหวานกันเลยอะเพราะฉะนั้นมันก็ตัดตั้งแต่ต้นเหตุ ของในเรื่องของเอ่อการเป็นเบาหวาน โดยที่ไป ไปแบบเตะสกัดตรง <laughs> ตรงตั้งแต่ในเรื่องของเอ่อป้องกันภาวะดื้ออินซูลินเลยนะคะเออนะ เออรับทราบขอบคุณนะคะ กินยาละลายลิ่มเลือดอยู่กินแคลเซียมที่มี เค ทู ได้ไหมได้และควรกินด้วยนะเออคือยาละลายลิ่มเลือดมันจะมีอยู่สองแบบนะก็คืออย่างวอร์ฟารินอย่างเงี้ยมันจะเป็นตัวที่ทำให้เราอะขาดวิตามิน เค ทู เพราะว่ามันเป็นบล็อกตั้งแต่ เค วัน เค ทู มันเกิดมาจาก เค วัน เนาะแต่ เค วัน อ่ะมันเป็นตัวที่ช่วยทำให้เลือดแข็งตัวนะเพราะฉะนั้นโดยกลไกของวอร์ฟารินเนี่ยมันต้องทำให้เลือดไม่แข็งตัวมันก็เลยจะไปบล็อกตั้งแต่กลไก เค วัน ซึ่งก็จะมีผล ข้างเคียงก็คือ อี เค ทู ขาดไปด้วยเพราะฉะนั้นก็ควรที่จะเสริม เค ทู ในคนที่กินวอร์ฟารินนะคะแต่ว่าตอนหลังมียาตัวใหม่ๆเขาเรียกกลุ่ม โนแอค อ่ะก็คืออีกกลมันเป็นอีกกลไกหนึ่งนะคะซึ่งก็จะไม่มีผลกระทบต่อวิตามิน เค ในร่างกายนะคะแต่ก็ ก็ วิตามิน เค มันขาดกันง่ายอยู่แล้วอ่ะอืม ก็ถ้าใครอยากรู้เรื่องวิตามิน เค ก็ไปดูในไลฟ์ที่ผ่านมาหมอศรินได้เนาะว่าเราจะต้องกิน เอ่ออะไรใดๆผักใบเขียวร่วมด้วยกับในเรื่องของโปรไบโอติกในร่างกายต้องดีอ่ะนะเพราะว่ามันเป็นปัจจัยเสริมคู่กันขาดตัวใดตัวหนึ่งไม่ได้มันถึงจะมี เค ทู เกิดขึ้นนะคะ นะคะ อ่ะนะอันนี้ก็คือ อ่าลดภาวะดื้ออินซูลินนะอ่ะเขียนให้ก่อน เออ นะแล้วก็ ช่วยในเรื่องของลดลด ความเสี่ยงเบาหวานเนาะก็คือเป็นผลต่อเนื่องกันนะลดความเสี่ยงเบาหวาน เพราะฉะนั้นใครที่แบบเป็นเบาหวานอยู่หรือยังไม่เป็นหรือกำลังจะเป็นนะ <laughs> น้ำตาลเกินร้อยแล้วนะเออน้ำตาลฉันเกินร้อยแล้วนะกว่าจะเกินได้แบบเออกินไปตั้งเยอะนะ <laughs> เสียดาย <laughs> เออเหมือนน้ำหนักตัวอะไรอย่างเงี้ยเออกว่าจะขึ้นมาสิบโลก็ก็ลงทุนไปเยอะเหมือนกันนะคะอยู่ดีๆหมอจะให้มาลดน้ำหนักเนี่ยนะเออพี่ลงทุนไปเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ เออนะเธอก็แบบคุมระดับน้ำตาลในเลือดด้วยเดี๋ยวมันจะทะลุไปเป็นเบาหวานนะ ก็ Magnesium ก็คือเป็นอีกหนึ่งเกลือแร่นะที่สำคัญและจำเป็นนะจ๊ะ อ่ะต่อมาอ่ะอีกอีกสองอีกสองข้ออ่ะข้อข้อที่ห้าข้อที่ห้าก็คือ Magnesium อ่ะมันจะเป็นตัวที่ ช่วยในเรื่องของ การเผาผลาญนะตัวนี้ช่วยในเรื่องของการเผาผลาญแล้วก็เป็นตัวที่ให้เรื่องของพลังงานนะ และให้พลังงาน เออเผาผลาญแล้วก็ให้พลังงานด้วยมันมันก็เลยเป็นองค์ประกอบที่สำคัญของเมตาบอลิซึมระดับเซลล์เพราะฉะนั้นใครที่แบบอยากจะลดน้ำหนักใครที่อยากจะมีการเผาผลาญที่ดีกินแล้ว burn ดี Magnesium ก็เป็นหนึ่งแร่ธาตุที่ห้ามห้ามทำให้เขาขาดเธอนะแล้วก็ช่วยลดความอ่อนล้าอ่อนเพลียได้เป็นอย่างคนที่ ทำ ไอ เอฟ อ่ะทำ ไอ เอฟ แล้วก็ ร่างกายมันเสียน้ำเยอะแล้วยิ่งเธอไม่กินน้ำเออเธอขาดน้ำนะมันเกลือแร่มันออกไปกับน้ำไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็จะเกิดภาวะแบบเอ่อ ภาวะ hypomagnesemia เล็กน้อยคือมันไม่ได้แบบแบบซีเรียสจนถึงขั้นเออเป็น เออเป็นอะไรเยอะแยะแต่จะสังเกตได้เลยว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ที่เราแบบ fast แล้วเราไม่กินน้ำเยอะอะ ตอนกลางคืนตะคริว ตะคริวกินน่องเลยนะจ๊ะถ้าใครมีภาวะตะคริวกินน่องตอนกลางคืนเนี่ยนะตะคริวขากลางคืนนะนั่นก็เป็นสัญญาณเตือนอย่างหนึ่งว่าเรากินน้ำน้อยเรากิน Magnesium น้อยนะเออนะก็ต้องก็ต้อง กินน้ำให้เยอะขึ้นนะเพิ่ม Magnesium ให้เยอะขึ้นนะคะ สุดท้ายข้อหกประโยชน์ของ Magnesium ก็คือช่วยในเรื่องของการนอนหลับให้ดีขึ้นจ้ะ นะคะเอ่อยังไงยังไงก็คือมันมีบทบาทในเรื่องของการผลิตสารสื่อประสาทตัวหนึ่งเขาเรียกว่ากาบานะกาบา เออก็จะช่วยให้ร่างกายผ่อนคลายหลับง่ายขึ้นเป็นก็ จะแนะนำว่าใครที่เอาง่ายๆก็คือบทสรุปของ Magnesium ก็คือว่า มันเป็นเกลือแร่ที่สำคัญและจำเป็นสำหรับร่างกายที่ขาดได้ง่ายมากนะคะเพราะคนส่วนใหญ่กินไม่ถึง นะแล้วก็มีเจอกับสถานการณ์หลายๆอย่างที่ทำให้เกลือแร่ในร่างกายเนี่ยดูดซึมน้อยด้วยเนาะ แล้วตัวนี้มันก็จะมีบทบาทในเรื่องของต่างๆของร่างกายอ่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกล้ามเนื้อและระบบประสาทมาอันดับหนึ่งเลยนะคะเรื่องของกระดูกและฟันนะเรื่องของหัวใจหลอดเลือด อ่ะเรื่องของน้ำตาลในเลือดนะลดความอ้วนนะเอ่อช่วยในเรื่องของการเผาผลาญเบอร์ดีนะแล้วก็นอนหลับได้ดีเห็นไหมว่าตัวเดียวกวาดไปหก หน้าที่สำคัญสำคัญที่มีกับร่างกายนะคะ อ่ะทีนี้ก็ เอ่อเดี๋ยววันนี้เอายังไงดีอ่ะก็ให้ความสำคัญในเรื่องของ Magnesium เอ่อ หกข้ออ่ะแต่ว่า หลายๆคนก็คาใจนะว่าเราจะยังไงฮึอ๋อแล้วจะยังไงต่อนะจะยังไงต่อเดี๋ยวมาต่อ เดี๋ยวขออ่านคอมเมนต์เพื่อนๆนิดนึงการกินวิตามินต่างๆขึ้นอยู่การดูดซึมของแต่ละคนด้วยจริงไหมจริงที่สุดถูกต้องนะคะเพราะฉะนั้นลำไส้ถึงสำคัญ ถ้าลำไส้ต้องดีเพราะถ้าถ้าลำไส้ไม่ดีการดูดซึมก็ไม่ดีค่ะนะคะ บังเอิญมากเลยเพิ่งหาข้อมูล Magnesium เมื่อคืนเอ่อกำลังจะกินเป็นตะคริว <laughs> เออนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันไหมว่า Magnesium มีในไหนบ้างนะคะ ที่อยากทราบคือปริมาณทานเท่าไหร่สามสิบบวกกินตอนไหนดีนะคะเอาคุณเฮลโหลนะ เออไม่ใช่เฮลโหลคุณเฮล เอ่ออะไรนะอ่านชื่อ เฮลบรีธเหรอคะอ๋อหายใจริมริมเข่าอะไรอย่างนี้เหรอ <laughs> เออนะถ้าแปลผิดขออภัยนะคะอ่ะแล้วเราควรจะกินเท่าไหร่นะปริมาณผู้ชายผู้หญิงไม่เหมือนกัน ถ้าเป็นผู้ชาย อ่าถ้าเป็นผู้ชายปริมาณที่เราควรได้รับต่อวันนะ Magnesium ย่อว่า เอ็ม จี นะถ้าในผู้ชายนะคะควรที่จะได้วันหนึ่งประมาณ สี่ร้อยถึงสี่ร้อยยี่สิบ มิลลิกรัมต่อวัน นะ แต่ถ้าเป็นผู้หญิงนะผู้หญิงก็ประมาณสามร้อยถึงสามร้อยยี่สิบมิลลิกรัมต่อวัน เอาง่ายๆผู้ชายสี่ร้อยผู้หญิงสามร้อย แล้วแต่ผู้หญิงถ้าถ้าคนท้องคนท้องก็สามร้อยห้าสิบครึ่งครึ่ง เจอกันกึ่งกลางระหว่างผู้ชายผู้หญิง เออเนาะ นั่นก็คือถ้าผู้ชายก็สี่ร้อยผู้หญิงสามร้อยผู้หญิงตั้งครรภ์ก็สามร้อยห้าสิบนะคะต่อวัน อ่ะทีนี้เรามาดูถ้าเป็นในอาหารตามธรรมชาติดีกว่าถ้าเป็นอาหารตามธรรมชาตินะเราจะเจอได้ในไหนบ้างนะคะก็คือ Magnesium นะมีแหล่งสำคัญที่ต้องต้องหามากินเลยนะอย่างแรกก็คือ ผักใบเขียวใบผักเขียวไม่ผักใบเขียว <laughs> ผักใบเขียว เออจำใบผักเขียวไม่ได้นะคะ <laughs> หนึ่งผักใบเขียวสองพวกถั่วต่างๆเธอ ถั่วต่างๆได้หมดเลยนะคะถั่วนัดถั่วใดๆได้หมดนะ เอ่ อธัญพืช นะธัญพืช นะคะเมล็ดใดๆอาหารนก <laughs> แล้วก็ถ้าเกิดว่าเอ่อ ที่มีเยอะมากหลายๆคนชอบก็คือ กล้วยอ่ากล้วยวันละลูกก็คือได้พอแล้วนะวันหนึ่งสามร้อย มิลลิกรัมเนี่ยกล้วยหอมวันละลูกเนี่ยพอแล้วนะจ๊ะสำหรับ Magnesium นะจ๊ะ แล้วก็ dark choc อ๋อน่าสนใจ เอ่อ dark chocolate นะคะ dark chocolate แต่ก็อย่ากินเพลินจนแบบน้ำหนักขึ้นแล้วกันนะเออนะแล้วก็มีอะไรอีก ถ้าใน เนื้อสัตว์ก็ ไม่ค่อยอ่ะนะ ถ้าเนื้อสัตว์ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่มันจะอยู่แบบใน ในในเอ่อพวกพืชผักมากกว่านะในพวกพืชผักมากกว่าผักใบเขียวเช่นอะไรคะน้าบรอกโคลีอันนี้เล่าให้ฟังคะน้าบรอกโคลีปวยเล้งอะไรพวกนี้นะคะผักโขมคือแบบใบสีเขียวเข้มๆจะมี Magnesium สูง ถั่วเมล็ดพืชต่างๆอัลมอนด์เม็ดมะม่วงหิมพานต์เม็ดฟักทองเมล็ดทานตะวันอย่างเงี้ยนะคะวันละอุ้งมือเวลาที่เรากิน low carb good fat นะเราทำ ไอ เอฟ ด้วยแล้วเราก็กินแบบพวกถั่วพวกธัญพืชด้วยก็วันละอุ้งมือก็เพียงพอนะจ๊ะ พวกธัญพืชต่างๆเช่นข้าวกล้องข้าวโอ๊ตควินัวใดๆนะคะก็จะมี Magnesium เห็นไหมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่เลือกกินอาหารแบบ healthy หน่อย Magnesium ไม่ค่อยขาดนะ ถั่วดำถั่วแดงถั่วเหลืองอะไรพวกนี้ lentils พวกนี้มีหมดนะไม่ว่าจะเป็นถั่ว nut หรือว่าถั่วฝักมี Magnesium สูงทั้งนั้นนะคะ ผลไม้นอกจากกล้วยก็มีอะโวคาโดลูก fig อ่าลูก fig อ่าอินทผลัมนะคะนอกนั้นก็จะเป็นพวกผลิตภัณฑ์จากนมนะก็จะมี Magnesium เช่นโยเกิร์ตชีสนมอะไรพวกนี้นะคะ อ่าถ้าเป็นในเนื้อสัตว์ก็มักจะเจอในพวกปลาอาหารทะเลเนาะเพราะว่าเกลือแร่มันมันก็จะได้จากน้ำทะเลไง ปลาแซลมอนทูน่าซาดีนหอยนางรมพวกนี้นะคะก็จะมี Magnesium อยู่สูง อ่ะอันนี้เพราะฉะนั้นพวกเราก็เอ่ออาหารทะเลอ่ะอาหารทะเล อ่า อันนี้ก็ให้เป็น guideline นะ นะว่าแบบเออพอเรารู้แล้วว่ามันสำคัญเราจะไปหามาจากไหนเพื่อที่จะทานเป็นประจำต่อเนื่องทุกวันนะคะก็อันนี้ก็เป็นบทสรุปนะจ๊ะอ่ะมีคำถามไหมเอ่ยพี่ทิวมาช้าแต่มาโอเคประธานกล่าวปิดนะคะจบสรุปนะคะ ลูกแพรสวัสดีจะโอ้ไม่ได้ทักลูกแพรหลายวันแล้วเนี่ยคิดถึงนะ กิน Magnesium มานานแล้วค่ะตะคริวกลางคืนหายไปเลยจริงๆค่ะนี่ไงเพื่อนมา confirm ให้นะคะโอเคอ่ะคำถามวันนี้ เพื่อนๆถามมาคุณหมอตอบครบจบ ทุกประเด็นแล้วนะจ๊ะ อ่ามีบอกว่าผู้ป่วยฟอกไตอะไรนะ เดี๋ยวนะ ตึง เดี๋ยวนะแป๊บผู้ป่วยฟอกไต กินวิตามินแล้วเวลาฟอกเลือดหายไปไหมมันก็ออกไปหมดเลยอะค่ะอืม ใช่เพราะว่าเวลาฟอกไตมันก็เขาถึงต้องแบบฟอกแล้วเขาก็ต้องเติมพวกสารอาหารให้ร่างกายไปด้วยนะคะอืม โอเคจ้ะ นะใครที่มา ทีหลังนะก็เดี๋ยวไปทบทวนนะไลฟ์วันนี้ก็คือสรุปสั้นตรงประเด็นนะคะเรื่องของ Magnesium ให้เอาไปใช้งานได้เดี๋ยววันพรุ่งนี้เอ้ยไม่ใช่พฤหัสนี้นะ เอ่อพฤหัสนี้เรามาเจอกันนะคะตอนสองทุ่มเหมือนเดิมวันนี้หมอศรินไปก่อนนะคะส่งทุกคนเข้านอนก็ขอให้หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะจ๊ะบ๊ายบายค่ะ